วันนี้เวลา 17:27 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปณเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์ศุภรัตน์ เลิศพานิชกุลซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากอาการกรวยไตอักเสบเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 สิริอายุได้ 71 ปี รองศาสตราจารย์ศุภรัตน์ เลิศพานิชกุลเกิดที่กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2496 เป็นบุตรของนายลิ่วตันเชียงและนางเงินเฮียสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีและโทที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับราชการเป็นอาจารย์ที่สาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเมื่อปี 2525 เกษียณอายุราชการในปี 2556 รองศาสตราจารย์ศุภรัตน์มีโอกาสได้เรียนร่วมชั้นเรียนเดียวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงช่วยเหลือด้านต่างๆมาตั้งแต่ยังเป็นนิสิตต่อเนื่องมาจนถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต รองศาสตราจารย์ศุภรัตน์ตั้งใจทำงานด้านหนังสือถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจเป็นผู้หนึ่งที่ช่วยจัดเตรียมต้นฉบับหนังสือพระราชนิพนธ์สารคดีเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศบางเล่มและหนังสือพระราชนิพนธ์แปลวรรณกรรมจีนเป็นผู้สนใจรวบรวมพระราชนิพนธ์และปาฐกถาที่ทรงแสดงให้เป็นหมวดหมู่และจัดพิมพ์เผยแพร่แก่สาธารณชนสะดวกแก่การสืบค้นทางวิชาการผลงานสำคัญชิ้นหนึ่งคือการรวบรวมพระราชนิพนธ์ร้อยแก้วร้อยกรองในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งแต่ปี 2510 ถึงปี 2533 ที่ยังไม่เคยตีพิมพ์หรือพิมพ์ในสื่อต่างๆมารวบรวมเป็นเล่มชื่อว่ามณีพลอยร้อยแสงจำนวน 671 หน้า นับเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญให้แก่นักวิชาการวรรณกรรมไทยทั้งยังเป็นผู้มีความรู้ดียิ่งด้านประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์เอเชียตะวันออกเมื่อทำงานที่สาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้ร่วมเขียนตำราประวัติศาสตร์ไทยเศรษฐกิจไทยและไทยศึกษาเป็นผู้วางรากฐานการศึกษาด้านภาษาจีนในระบบการศึกษาทางไกลให้แก่มหาวิทยาลัยและเคยเป็นกรรมการประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์รวมถึงเป็นวิทยากรให้แก่สถาบันการศึกษาต่างๆได้เขียนหนังสือวิชาการและสารคดีให้ความรู้แก่คนทั่วไปหลายเล่มเช่นศรีนครินทร์พไทยสยามอยู่อย่างไพร่ระบบพื้นฐานในสังคมไทยสมัยจารีตรวมทั้งยังเขียนบทให้แก่รายการสารคดีทางโทรทัศน์ด้วย รองศาสตราจารย์ศุภรัตน์เป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในความกตัญญูกตเวทีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความจำเป็นเลิศมีจิตวิญญาณเป็นครูที่ใฝ่หาความรู้ตั้งใจสอนและให้ความรู้อย่างเต็มที่ไม่ปิดบังได้รับยกย่องเป็นศิษย์เก่าดีเด่นจากชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนกุหลาบวัฒนาในปี 2547 และได้รับรางวัลเกียรติคุณเซอร์เวียมจากชมรมศิษย์อุสุลินประเทศไทยที่ได้รับใช้สังคมอย่างมีคุณภาพในปี 2549